สวัสดีทุกคนเรามาอยู่ในเกมนี้กัน เกม Minecraft วันนี้เป็น Minecraft สร้างบ้าน อี พี สอง เน็ตช้านิดหนึ่งเนาะ ช่างเถอะเสียเวลา มัน สอนทำบ้านโมเดิร์น ใน Minecraft กัน วิถีชีพของต้นข้าว ทำเป็นหมู่บ้านก็ได้ จะทำบางอย่าง ลองก็จะนานเท่านกงามเคียงคู่ลบลุยทาง นกงามเคียงคู่ ลมลูก ก อมมานิปัตเมโห นานโห วันชื่อ อิงภูตา อมมานิปันเมโห นานโม วันชื่อ อิงภูตา นานโมอามิโท ฟอ อานีอาพอ โอ มานี ก็จะขายนกอยู่ ฮู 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 หากขาดเธอ ตัวฉันคงขาดใจ จะหาใจอย่างไร ถ้าชีวิตนั้นไม่มีเธอโอ้โห เธอคือรักที่ใจค้นหามานาน เธอคือฝันเหนือกาลเวลา แล้วยังโชคชะตาไม่เห็นใจ ได้ไหมให้ฉันจะฟัง อย่าพรากเธอไปจากฉัน ให้สองเรานั้นคู่กัน ก็เธอนั้นสำคัญกับหัวใจ อย่าได้ทรมานอย่างนี้เลย โปรดปล่อยเธอไปได้ไหม เพราะชีวิตจิตใจ มีไว้เพียงแค่เธอผู้ เดียว หากขาดเธอ ตัวฉันคงขาดใจ คงรับมันไม่ไหว หากต้องเหลือแค่ความว่างเปล่า เธอคือรักที่ใจค้นหามานาน เธอคือฝันเหนือกาลเวลา แล้วยังโชคชะตาไม่เห็นใจ ได้ไหมฉันจะฟัง อย่าพรากเธอไปจากฉัน ให้สองเรานั้นคู่ กันก็เธอนั้นสำคัญกับหัวใจ อย่าทรมานอย่างนี้เลย ปล่อยเธอไปได้ไหม เพราะชีวิตจิตใจ มีไว้ให้เพียงแค่เธอ ผู้เดี เพราะชีวิตจิตใจ มีไว้ให้เพียงแค่เธอ ผู้เดียว สมาคมไคจู King of the Monster เอาหนึ่งวันนู ผู้ที่ชิวชิว古老，一不见爱真真爱，一生人如来。เอาเอา ผู้ที่กว่า 佛仙开，喜乐之长路。โอมมานีพระธรรมโอ ฉันเอ่ยคาถาหัวใจเจ้าแม่กวนอิม เช้าสวดมนต์ไหว้พระ เย็นสวดมนต์ไหว้พระ ระลึกถึงพระแม่กวนอิม อาสนะบัวกระเพื่อมสู่เมรุ จูแห่งโอนปรากร่างดุจทองคำ ขับแล่นเรือเมตตา สุดช่วยผู้ทุกข์ยาก สร้างกุศล บารมีร่วมกัน พันเมตพันกร สายโยบหมู่มาร สุดช่วยผู้ทุกข์ยากโพธิสัตว์กวนอิม มีดุมีความเมตตา เพียงพร้อมญาธิการ หัวเวในชนทั้งหลายได้นำพา สู่อันนี้ไม่ใช่หอคณิกานะครับ นี่คือบ้านสอนสร้างบ้าน ทุกบล็อกทุกสีผมจะทำหลาย อี พี ชูแห่งหนพระคุณร่างดุจทอง ค ผมจะเปลี่ยนหลังคาเอาเป็นไม้ ทุกแห่งหนฟ้าก็ยังรางลุกโชน คำว่าฮักเกิดขึ้นที่ใด เกิดกับไผมันบ่สำคัญ มันจะอยู่ตรงนั้นบ่หายตามกาล เวลา ว่าสิผ่านมาโดนปานใด ในหัวใจบ่เคยลางรา ยังจดจำทุกถ้อยวาจาที่เฮาเว้าต่อกัน เมื่อสวรรค์แยกกายเฮาสอง จากคู่ครองเป็นคนอื่นไกล เหลือแต่คำสัญญาใช่ไหม ยัง คงอยู่ แม้ว่าเจ้าสิเกิดเป็นหยัง บ่เคยคิดสั่งย้อนฮักคนฮู้ สิเคียงข้างให้ได้ฮู้หัวใจยังคงเดิม บ่มีอิหยังมาพังทลาย ความฮักเฮาสองลงได้ มันดินสลายยังมั่นคง ฉันต่อเริ่ม ฮักที่แลกด้วยแหกอกฟ้า ถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติม ความปวดร้าวที่เข้ามาเสริม บ่เคยทิ้งยาว ในวันนี้เราเจอกันแล้ว ยังบ่แคล้วจนต้องจากลา คนที่เฮาตามหาเป็นหยังคือบ่ สมใจ ให้คองทายกี่พันปี ให้อยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไร ขอเพียงแค่ เธอจำฉันได้ชาติไหนก็รอเธอ ขอเพียงแค่ เธอจำฉันได้ชาติไหนก็รอเธอ อืมคือจึงภาพเหล่านี้ให้เกิดขึ้นแล้ว ก็จำบ่ได้ว่าเกิดขึ้นตอนไหน อยู่ในความทรงจำหรือว่าแค่ฝันไป ที่หัวใจบอก เรื่องแบบนี้เลย คนคนหนึ่งที่ไม่เคยเจอกัน แต่ว่าภาพเหล่าตามเข้ามาหลอกหลอน ให้ใจคิดถึงไม่เป็นนักคอย อ้อนวอนเรียกร้องขอจากใคร สิ่งที่แม้ บ่เห็น ใจบ่ยอมรับมันแต่ตอนนี้สุย ก็แปรผัน จากมื้อนี้ฮอดมื้อนั้นสิบ่ยอมให้ผู้ใดมาทำร้าย ต่อจากนี้สิบ่ยอมจะให้ดีๆบ่ให้ ทำร้ายชีวิตเจ้า ถึงใจบ่เชื่อว่าเขา หากยังมีจริงอยู่บ่ แต่ก็ งงชีวิตเจ้าของเป็นหยังต้องเกิด ทั้งที่เขาบ่เคยรู้จักแต่ฮักไปเบิดทั้งใจ ถึงมามาเวรกรรมมันไหนเฮ็ดให้เฮากอด กัน เสร็จแล้วทุกคนบ้านหลังที่สอง เหลือแค่ตกแต่ง อันนี้มันจะสว่างเนาะ ได้บล็อกสีแดง มีต้นอะไรมีกล้วยด้วยเหรอเนี่ย นี่ต้นอะไรทุกคน ผมไม่รู้จักเนี่ย ผงกระดูกอยู่ไหน ได้ดี ต้องการผงกระดูกด่วนเลย เหล็กของนี้ ปลูกตรงนั้นดีกว่า ต้นอะไรวะ อันนี้น่าจะเป็นซากุระนะ ทุกคนอู้ ตรงนี้เลย กล้วยเหรอต้นกล้วยหรือต้นอะไรวะ อัปเกรดใหม่มีแต่ ต้นไม้แปลกๆ บ้านหลังแรกนะครับอันนี้บ้านหลังที่สอง ดีขึ้นเป็นกองเลย นี่ก็จะเป็นโต๊ะทำครัว มีอะไรอีกบ้าง หนังสือโอ้ยหนังสือไม่จำเป็น เตาอบ ครับ ตรงนี้ก็ได้นะ โอ้โหเอาละโอ้ครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาสีแดงเลือดหมูกับสีชมพู สีแดงกับชมพูเป็นของคู่กัน ยี่สิบนาทีแล้วนี่ โอเค อืมว่าจะ ทำฟาร์มด้วยอ่ะ ยังไงดีอ่ะโอ้ เอาไว้เป็นโอกาสหน้าครับทำสวนไร่แปลงเกษตรกับทำฟาร์มเดี๋ยวค่อยมาทำคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ